ไปแล้ว
ได้ นี่ได้แน่นอน
โทรศัพท์หลุดไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ใช่โทรศัพท์หลุดไอ้เหี้ยเนี่ยเด้งปุ้งออกมา
เล่นกับเจริญอะโทรศัพท์อะ เนี่ยเห็นไหมพอจริงวะล่ะ ไอสัตว์ไม่ใช่หยุดอะไรนะ ปึ๊บ อย่างนี้แหละ อ่ะ เห็นไหม มึงอะเอากุญแจกูมา
อะไร ใจเหี้ยอะไรกูยังไม่ได้เอาไปเลย
อีกอย่างหนึ่งมึงเอาขยะกูไปทิ้งด้วย
ขยะมึงไม่ใช่ขยะกู
ขยะมึงขยะมึงนี่แหละ
มึงบอกขยะมึง
กุญแจกูฮัลโหล
มึงเอาไปไว้ไหนล่ะ กูไม่ได้เล่นแต่รอบสองนะ
อ๋อกูไว้เองกูลืมไป
โง่ไอ้เหี้ยเนี่ย
โง่เฮียเลย
โง่
ใช่ไหม
มาเหี้ย
มึงกูเอาลงมึงยูทูบแม่ง มึงมึงตายแน่
ไม่เหี้ยเลย
เดี๋ยวจะล่มมึง
ตายอยู่
เออ
กูก็หยุดถ่ายอะ
เฮ้ยเอ้ย
ไอสัตว์เลยไอ้เหี้ย
นะ ไปแล้ว
ไป
ไปแล้ว
เออไปดิ
โอเค เปลี่ยน แม่ง นี่ ไปครับขี่รถเล่นสักหน่อย อุ้ย กระจกนี่ก็ไม่ลงง่ายเดียว เฮ้ย อะไรเนี่ย เขาบุก ต้องตามเขาไปที่บอก ไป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  โอ้เขาไปนู่นน่ะ โอ้โหจบแล้วไป ดีกว่าไปดูข้างหน้าดีกว่า ใจเย็นครับ สาวอ่ะโอ้ สาวผู้สาวผู้สาว ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยว ปึ๊บ นี่ไงเจอแล้ว โอ้เขาเลี้ยวไปแล้วมั้งสาวไปซะด้วย เอาไม่ทันว่ะ ชืบ กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ห้าโมงแล้ว ไอ้นี่อ่ะ ทันปะวะ ไม่ทันแน่นอนเลยโอ้รถ โอ้กระจกเหรอ ไปเร็ว เฮ้ย เวียนสอง ก็ เว้ย ผู้สาวผู้สาวผู้สาวไม่มีเลย โอเค
ฉันจะพาเธอลอย ลอย
โอ้ very good คุกแน่นอนครับพี่ แต่เนี่ยจอดอะไรเนี่ยโอ้ อะไรครับเนี่ย โอ้เท่อะโคตรเท่โคตรเท่ เจ๋งเจ๋ง โอ้หมวกนี่ครับติดหน้ากากอะไรนะโอ้ หมวก เราไปตัดแปลงใหม่ละ โอ้ โอ้ยติดขาเกียร์สามฮัลโหล ห้าโมงแล้วอืม ดูเรื่องครับจะกลับบ้านทั้งหมดอ่ะ สวย
Everybody knows that I'm breaking down.
ไป ก็
Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand need help. I don't wanna be left on the shelf.
เออ very good เอาจริงๆ นี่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 เขามากับแหวนด้วยว่ะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไป ต่อผม นี่สาวดีมสาวดี สาวดีครับสาวดี ไม่ครับไม่ ไม่มาแล้วมั้ง ไม่ใช่คนมีคู่ครับอะไรเนี่ยมีคนมีคู่ครับผม นี่ก็คู่นี่ คู่ นี่ก็คู่นี่ก็คู่ อะไรกัน ไป อืมโอ้ใจเย็น มามา มาหาแฟนนะครับทุกคน หมวกนี่ก็จะลงอย่างเดียวเลย แต่ไปนี้เนี่ย ปึ๊บ กินเล่นสักหน่อย เอาขาทั้งที เดี๋ยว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 ขวาเดี๋ยวขวา ปึ๊บ ไป โอ้ย โหสาวเริ่มน้อยแล้วสาวไม่มีเลย หมดแล้วครับผม เมื่อกี้ฝรั่งเขามองแม่ง นี่ทำอะไรวะเนี่ยติดกล้องอะไรวะเนี่ย อืมใครมันจะดีขนาดนี้ นี่จะเขาน่าจะงง นี่ทำอะไรของมึงเนี่ย นี่คนมองว่าโอ้เอากล้องติดเอากล้องติดหมวกนี่มันมีแต่คนมองจริงๆ เฮ้ย มาปะนี่มันสไลเดอร์นี่ว่า เฮ้ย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  มันคือสาว สาวสาว เขาไม่หันมามองเลยอะ น้อยใจอะเออ เหลืออยู่คนเดียวเองอะ พอทางนี้ปุ๊บก็เงียบกริบไม่มีเลยไม่มีต้องไม่มีสาวเลยอ๋อจบเลยไม่ไหวนะ ไอ้นี้อะไรนี่ แซงไม่ได้ว่ะ แซงไม่ได้มัน โค้งมันโค้ง เอาวะเอาวะ เอาวะแรงแรงด้วย รถหลังไม่มีครับ เดี๋ยวไปโอ้ยไม่ไม่ได้เอารถมาพอดี ไปไม่ได้ไปไม่ได้เลยโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว ครับ ไปกันไปกัน ทำไมต้องเปิดไฟสูงวะ เราไปก่อน อะไรเนี่ย ไปไป go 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 เฮ้ยไม่มีผู้สาวเลยแถวบ้านนะแถวบ้านไม่มีสาวเลยวะโอ้แย่จังเลย แย่มากแย่มาก ใจเย็นครับซาลาเปา โอ้โหเงียบมาก ไม่มีสาวแถวนี้เลยวะ เฮ้ย อุ้ยนี่ขับไป โอ้ หมาหมาเฮ้ย เย็นวูบ โอ้ ตกใจเลยอ่ะอืมสบิดชนนะมึง ชนไปแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว ดีนะที่ยังตั้งตัวทัน มัวแต่โม โอเคเดี๋ยวได้